ผมว่าเรื่องการย้ายงานอัพเงินเดือนอะผมว่ามันก็มีข้ออันตรายเหมือนกันคือยิ่งเราย้ายบ่อยมากๆตีซะว่าย้ายทุกปีเลยผมดูเรซูเม่อย่างเงี้ยเราจะตัดพวกนี้ออกไปหมดเลยคุณแบบอาจจะโคตรเก่งแล้วยิ่งเอาออกเลยถ้าโคตรเก่งเราย้ายงานบ่อย
อีกคำหนึ่งเขาชอบพูดว่าย้ายงานเพื่ออัพเงินเดือนคิดยังไงกับเรื่องนี้ฮะ
ครับ ผมว่าถ้าเกิดเราเรารู้ตัวเองนะพี่ว่าแบบเอ้ยช่วงอายุถึงประมาณอ่ะไม่เกินสามสิบเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ้ยสายงานเราอันนี้ผมอาจจะตอบไม่ได้ทั้งหมดสายงาน Data นะตอนนั้นที่ผมสามสิบไปย้อนกลับไปห้าปีตอนนี้สามสิบห้าเนาะ ตอนนั้นมันถือถือว่าบูมไหมถือว่าเริ่มต้นที่จะบูมแล้วกันแต่ผมรู้สึกว่ามันยังมีรูมให้ขยับได้แบบเรามาก่อนลองไปเรื่อยๆทีเนี้ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าแบบเอ้ยอันเนี้ยเราควรพอหรือไม่พอผมว่ามันอยู่กับปัจจัยหลายอย่างอย่างที่ผมบอกไปก็คือเราได้ทำสิ่งที่อยากไหมถ้าเกิดเราไม่ได้ทำเราน่าจะยังพอย้ายได้นะในช่วงสามสิบรีบย้ายเลยเรื่องเงินเดือนอ่ะบางทีบางที่ผมย้ายได้เพิ่มพันเดียวผมก็เอาแบบเออกูไม่สนนะจะย้าย
อืม
เออเราต้องรู้ก่อนว่าเราตั้งเป้าว่าอะไรหนึ่งคือเราอยากได้ทำงานที่เราอยากตื่นมาทำงานทุกวันหรือเปล่าซึ่งมันอาจจะดูแบบดู cliché หรือแบบดูเวอร์แต่มันมีนะพี่เราก็หลายคนน่ะถ้าเกิดเคยเจอเหมือนผมน่าจะเข้าใจดีเลยว่าเอ้ยอยากตื่นมาทำงานว่ะทุกวันนี้จริงๆที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็ยังรู้สึกอย่างนั้นนะพี่ ผมก็เลยเลือกยากแล้วที่เคยคุยกับพี่หน่องไปทีเนี้ยอีก way นึงก็คือว่าผมว่าเรื่องการย้ายงานอัพเงินเดือนอ่ะผมว่ามันก็มีข้ออันตรายเหมือนกันคือยิ่งเราย้ายบ่อยมากๆตีซะว่าย้ายทุกปีเลยอย่างเวลาผมสัมภาษณ์คนเข้ามาทำงานผมดูเรซูเม่อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าณตอนนั้นเราอยากได้คนที่มาเป็นหลักในทีมเราเราจะตัดพวกนี้ออกไปหมดเลยผมดูแล้วเอ้ยโอเคปีปีปีผมตัดออกเลยไม่สนนะคุณแบบอาจจะโคตรเก่งแล้วยิ่งเอาออกเลยถ้าโคตรเก่งเราย้ายงานบ่อย
อืม
เออผมก็จะไม่เอาผมจะดูแบบเอ้ยอ่าอย่างน้อยสองปีหรืออะไรเงี้ยหรือถ้าเกิดเขาเด็กจริงๆอย่างเงี้ยเขาเพิ่งทำงานที่แรกย้ายมาหกเดือนอ่ะอาจจะลองมาคุยกันนิดนึงซิว่านู่นนี่นั่นซึ่ง หลายคนที่อยู่ในทีมผมตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้นนะแบบเด็กๆนะมีแบบย้ายหกเดือนแปดเดือนแล้วตอนนี้มาอยู่กับผมจะสามปีแล้วเหมือนกันเหมือนถ้าเกิดเราพอจะรู้ได้พอแล้วอย่างเงี้ยก็โอเคแต่ถ้าเกิดเราอายุเยอะเนี่ยผมว่าอันตรายนะนี่ถ้าเกิดจะย้ายปีเว้นปีเพราะถ้าเกิดเราใกล้ๆสามห้าแม่งจะย้ายยากแล้วเพราะว่าทุกครั้งที่เราย้ายอ่ะเงินเดือนมันจะสูงขึ้น
อืม
ตีซะว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพี่มันก็ขึ้นขึ้นขึ้นเฉพาะหกหลักละหกหลักแต่ว่าเราทำงานหนึ่งปี
อืม
เงินเดือนหกหลักขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คำถามคือคุณ contribute อะไรได้
อืม
อย่างผมอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเรียกคนมาสัมภาษณ์อย่างเงี้ยเขาเรียกเงินเดือนมาเยอะเลยแล้วสิ่งที่เราดูคือเขาย้ายปีเว้นปีอย่างเงี้ยบางทีเขาเขียนโปรเจกต์ที่เขา contribute มาคือโปรเจกต์นี้แล้วผมรู้สึกว่าโปรเจกต์เนี้ยมันทำได้หรอวะปีนึงเวอร์อะไรเงี้ยผมก็เลยอ่ะงั้นเดี๋ยวลองมาดูเขาเล่ามาผมถามไปเลยเลยอ้าวอ๋อจริงไม่ได้ทำอะไรขนาดนั้นนี่หว่าเพราะว่าเวลาที่เราอยู่ในออฟฟิศอ่ะมันน้อยมากเลยที่ปีนึงคุณจะ
อืม
contribute อะไรได้เยอะขนาดนั้นกลายเป็นว่าไม่รับอีก
อืม
ทีนี้มันก็การที่เราจะลงทุนกับคนที่ย้ายงานบ่อยแล้วไม่ได้ contribute อะไรชัดเจนนะมันก็ไม่อยากลงทุนผมว่าจะต้องแบบระวังเรื่องนี้
อืม